ครับยังเลยต้องรอกันเลยเนาะ
อืม
เลย
ครับครับสวัสดีครับ
เออผู้ใหญ่ เป็นไข่นะผู้ใหญ่
เนี่ยหายแล้วคุณจักอ่ะ โอ้สวย
ยังไม่ไงจับก็พอยังไม่ไงจับเนี่ยใจบอดใจแน่
ขาวนี่
เออ
กระจกมอเตอร์ไซค์ก่อนนี่
กระจกมอเตอร์ไซค์ นะเดี๋ยวรถยนต์เขา หายก็ได้ กระจกรถ
นี่กระจกมองข้างของมอเตอร์ไซค์เนาะ
น่าจะมอเตอร์ไซค์ โอ้มอเตอร์ไซค์
ลนสองอันเหรอเป้
อันนี้ไฟเลี้ยว ฮะ งงอยู่นี่อันนี้ นี่
เอาไปสาวกัน เออเดี๋ยวไปสาวกัน
ห้องอะที่ได้ยินเสียงเลย ไก่ห้องอะแต่มันมีกล้องอยู่นะ กล้องนี่เดี๋ยวเอาไปต่อแบบ เนาะ เกี่ยงเนาะ
กระจกรถเคียงไง
กระจกรถนี่อัน หน้าขาวอ่ะ ไอ้เปลี่ยนปีก็
ข้าวข้างเบื้องข้างนะ
นี่รองเท้านี่ ในเลือดมันมามีเลือดต้นนี้ใช่ป่ะ นะ นี่คือดังล้มลง เกิบก็เป็นตีนมันจะคนน้อยๆนั่นเนี่ย
ก็ถึงว่าเกิบจะแก้ไม่ไงเลย
บ่ใจแกบ่ใจแล้วมันจะเป็น รถอะไรก็ ตุ๊กปีไอ้นะ
ประมาณนั้นแหละ
อันนี้บ้านแม่ยายต้อมเหมือนกันครับ
เนี่ยต้มกระชา
เปิ้นจื่ออย่างก็
จื่อต้อม
ไม่
ต้อมขะช้า
แม่ยายต้อมคาชา
แม่ยายต้อมขะช้า
อายุถึงนะแม่
อายุ90
90เลย
90 91ทำกันละ91อย่าง
เออแกเดินอย่างไปไกลนะครับ
ก็เปิ้นแข็งแรงอะร่างกายอะเราเปิ้นเป็นอัลไซเมอร์เปิ้นบ่ฮู้เรื่องแต่อันน่ะนี่ขนาดหลานสาวเฝ้าอยู่
อ๋อ
ข้างประตูนี่นะ
อืม
ก็ยังหลอดออกไปได้น่ะ
ยืนยันว่าเป็นแม่ยายแล้วเนาะ
เป็นแม่ใหญ่กะถ้าแม่ใหญ่ถ้าเจ้า นั่นน่ะ ก็ยัง เปิ้นชอบออกบ้านอย่างในวันเนี่ย
แม่ไม่มุ้ยมา เปิ่นก็นอนเนี่ย
แสดงเปิ่นก็ต้องเดินขึ้นเหนือ
ปกติเปิ่นก็อย่าถ้าว่าตื่นเจ้ามาเปิ่นก็อย่าเดินเข้าไปในบ้านเปิ่นก็นอนเนี่ย
นอนในห้องเนี่ยนะ
เจ้านอนก็นอน2-3 คืนนี่เปิ่นบ่สบายน้องก็เลยมานอนเกิดกันนี่
อ๋อ
ปูผ้านอนนี่
แต่คืน
เนี่ยเจ้าแล้วก็เปิดประตู เวลาเปิ่นเหนียวเปิ่นอย่างเขาก็ลุกขึ้นนี่พอเปิ่นเหนียวตะคืนนี่เปิ่นลุกขึ้นเหนียวเตี่ยหนึ่ง
แต่คืนในหมู่นอกก็นอนกันตั้งนอกห้อง
ใจนอนนอกนี่เจ้า
แล้ว
ตอนเปิ่นไปน้องบ่ฮู้เรื่องเลย แล้วประตูหลังแต่เจ้าอีหลุยยังว่ามันก็ล็อกดูอีเนาะแต่มันให้อย่าแตกนะ
ไอ้ แล้วก็
มันให้อย่างเงี้ย
แล้วเขาฮู้มาได้ที่ว่า
ตะกี้เนี่ยเจ้าตำรวจดับหมวดวันเนาะ
6 โมงอะ
เออ6 โมงเกือบ7 โมงก่อนหมวดวันมาห้อง
แกเป็นอัลไซเมอร์เนาะ
เจ้าเป็นจำอย่างที่ได้2 วันก่อนนะต้องเสียเจ้า
อืมเป็นอัลไซเมอร์ล่ะ
เจ้าก็เป็นอันเป็นมาเมินละอัลไซเมอร์เป็นคอยเฝ้าเป็นตลอดอ่ะ
อายุ90ละ
91ละ
91แม่นก็
เต็มละเจ้า
อืมแล้วแกจึงเดินไปไหนไกลๆก็ครับ
ไก่แต่บ่ไก่ก็เจอลูกหลานตามบ้านนี่ก็อย่าเกิดฮือแน่ถ้าไข่หันกับเข้าบ้านอย่างนี้แน่เปิ้นจะแข็งแรงเปิ้นจะเดินยืนไปยืนก็อยู่ข้างถนนพุ่นน่ะ
นอนในห้องมิดชิดแล้วเนาะ
เจ้า
อ้าวยังเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
เกษียณมาตั้ง9 ปี
เขาไม่ประกาศพระเจ้านะน้องไม่เย็นยังว่าแต่ต้องว่าเป็นมันยังต้องมันกินน้ำใจได้โอ้ยพอในโทรศัพท์มันลังแม่นไงนะเขาประกาศการนะ โอ้ยอย่ามาห้องอยู่ก็ความแม่นอยู่ก็ความแม่น
ยายกลับบ้านเด้อยายเนอะกลับบ้านเด้อยาย
เป็นยังไงเป็นฮักไปเนาะ